Start recording เฮ้ยทำไมมาถึงเอ้ย
ตอกแคมลิน เอ้ยไอ้เหี้ย
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ซิ่งพี่ซิ่งพี่
ฮิววิลลี่ อ้าวชิบหายกูหล่น
อยู่ข้างล่างอยู่อยู่อยู่หลังบ้านครับอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยกูหายตื้อ
แล้วเข้าไปในบ้านไงกูก็โดดลงมาดิ
กูหายตื้อเฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อน
กูหายตัว กูหายตัว
เฮ้ยอยู่กู ชิบหายแล้วเพื่อน ปั่นปั่นปั่นให้ด่วนเลยปั่นให้ด่วนเลยอยู่หน้าบ้าน
มึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเอาเลยติดเอาชีกีกี ชิบหายแล้วเพื่อนรอบตั้น
ไม่เป็นไรโอ้
เออหนึ่งเถือหนึ่งเถือไอไอเลื่อยไอเลื่อยคอนทุบ
เฮียมันเป็น ไอ้เฮียไอ้เด้ตีเอา โอ้เพื่อนทำเครื่องระเบิดไม่เซียนเลย
อยู่กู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  มาถึงก็เอาพี่ชาวีก่อนเลยเหรอ เฮ้ยเดินติดเฮ้ย อ้าวก็หลอกกันมาก่อน เฮ้ยแย่ละ และ รอบนี้พับรอบนี้พับรอบนี้พับ เพื่อนปั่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 น
อยู่ปันอยู่ ปั่นยาวๆปั่นยาวๆ
อืม
ปั่นอย่างไวปั่นอย่างไว
เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อน
นี่ไง
เฮ้ย กูกูล้มอ่ะ
อย่าไปหยอง
แต่กูหลอก ดักพับไปหนึ่งเถือ ไม้บ้านใต้ดินไปแล้ว
ยาวๆเพื่อนยาว
ฉีกมาบ้านข้างๆบ้านใต้ดินเอ้ยกูล้มนะ
ๆยาวๆเพื่อนยาวๆล้มอะไร
กูล้มกูเอ้ยเอาไม่ล้ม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 
ยาวๆเพื่อนยาวๆยาวๆเพื่อนยาวๆยาวๆเพื่อนยาวๆ
โดด อยู่กูบ้านใต้ดิน
ยาวๆเพื่อนยาว
ขังเลย
ๆยาวๆเพื่อนยาว
อยู่กลางแมป
ๆยาวๆเพื่อนยาวๆ
มันเลื่อยมันเลื่อยมันเลื่อย
พาวๆเยื่อนพาว
อยู่กู
ๆพาวๆเพื่อนยาวๆยาวๆเพื่อนยาวๆ เมื่อไหร่มึงจะห้ามกู
เออกูจูอยู่เพื่อนเอาเลยปันเลย อยู่กูกลางแมปอยู่
ยาวๆเพื่อนยาวๆโอ้โหถึงกับต้องทิ้ง
ทิ้ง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 
แต่ทำไมทำไม ต้องจำว่าเธอไม่ทิ้งจริงใจ
ฮะ อ้าว
อ้าวโอ้โหเพื่อนไม่ยาวอ่ะ เพื่อนไม่ยาวก็พาวไม่เยื่อนอ่ะ
เฮ้ยมันกลับมาไอ้เหี้ยแล้ว นี่พี่ชาวีหลบได้
โอ้ยเครื่องไกลเครื่องไกลสบายแล้วสบายแล้ว
เฮ้ยมันเอากูอีกแล้วมันเอากูอีกแล้ว มันเอากูอีกแล้ว
นี่ ยาวๆเพื่อนยาว
เฮ้ยเอาเหี้ยเดินติด
ๆทำไมเสียงมันอยู่บนหัวกูวะ
อ้าวพับเลยก็พับเลย
ยาวๆเพื่อนยาวๆ โอ้ยโห เสียงเลยดังมาก
<laughs>
เฮ้ยใครข้ามไม้
เจน เก้าเก้าได้ไหม
ได้ได้ได้ทางนั้นก็ได้
เก้าเก้าไปเก้าเก้าไป อ่ะติดเลยเพื่อน
ตัวฝั่งนี้กับฝั่งนู้นโอเค
มันอยู่กูกะกลางเนี่ย
ถ้างั้นแล้วก็
อุ้ย
เฮ้ยจีโนวันชิบหายละ
ว่าแล้วมันมันเดินเร็ว
เพราะว่าพี่อิสระไปวิ่งเทลมา
ไปเลยไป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  ประตูประตูเปิดอ้าวชิบหายเพื่อนพับ
แย่ละต้องไปไปตัวหนึ่ง
ไอ้น้องต้องไปเปิดตัวนึง
ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นกูกำลังอ้อมหลังบ้านไป เฮ้ยเจอโทเทมไฟ
<coughs> เออกูเจอกูเจอเออ
เออเออเออ
ปลดดิปลดเลยปลดเลย
ใครปลด
กู เออมาเจอ อ้าวน็อตพูดพร้อมกันว่า ตาม
บูดอ้าว นึกว่าบูด
มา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 
เฮ้ยอุ้ม
อุ้มไม่มีไม้แล้ว
เบสเมนต์ซิท่า
ไม่มีไม่มีไม่อยู่บ้านนี้
ก็แขวนเลย
ไอ้น็อตต้องไปประตูทางซ้ายนะเฮ้ยรอรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอมันวิ่ง
แล้วเพื่อ
กูมีสปรินต์
เฮ้ยไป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 หา
เฮ้ยสวย ไอ้น็อต น็อตไปเลยไอ้น็อตไปเลย เร็วเร็วเร็ว
แย่ละ
เฮ้ย อาจจะเออเออวิ่งมาวิ่งมามันมีไอ้ตัวนี้อยู่ตัว
รีบคุมไหมรีบคุมไหมรีบคุมไหม
มึงว่ามันจะช่วยกูปะ เอ้ยเฮียมันไม่ช่วยกูหรอกนะ เฮ้ยทันนะเนี่ย
หายละ
มันวิ่งไปประตูนู้นไอ้น็อตวิ่งออกมาจากประตูน็อตวิ่งออกมา
ไปหนึ่งขออนุญาต ขออนุญาต อุ้ยมันฮิวกูอยู่
เรียบร้อยงั้นมึงโดนบีบออกแล้ว มันเลื่อยไปแล้ว อ้าวกูดิ้นออกเอาออกเลยเพื่อน
อ้าว what the fuck what the fuck ไม่กูออกเลยแล้วกัน
ไอ้เมกะเฮียแล้วขอเด็ด
มึงจะพูดเหมือนกูเลย แย่ละ
หมานะ ไล่เหรอ ไม่ไล่ทึบเครื่อง ปั่นปั่นน็อตรีบปั่นเลย
อุ้มปะ
อุ้ม
ไหวไหมเนี่ย
เนอะไอ้เหี้ยเอ้ย อ้าวก็สปินพี่เบิร์ดดิ อยู่กูแมทเทไอ้น็อต อยู่กูแมทเทไอ้น็อต
จะมีย้อนกลับมาเอา ไอ้เหี้ย พี่วิ่งเลยไปแล้วพี่ก็วิ่งกลับมาเอาผมทำไมอ่ะ
กูโดนกูไม่รู้
กูก็ยืนให้ตีเลยสิครับ
เอาเพื่อนโดนจกตู้อีกโอ้โหเพื่อนไอ้น็อตเอาเอาเอาให้ใส่กันเอาให้ใส่กัน
สวยดิเอาสวยดิ
ห่วยเหี้ยเกมนี้เหมือนจะไม่รอด
ไม่รอดหรอก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่รู้อยู่ตรงนี้โทษทีว่ะ
ไม่ให้รอด ไม่ให้รอดหรอก กูก็นั่งเงียบๆอยู่ <laughs> กูนึกว่าเนียนแล้ว <laughs> หันกลับมาตีกู
มันมาแน่แหละแม่จ๋า กูยืนมองหน้ามันเลยน็อต
จริงจริงจริง
สปินพี่เบิร์ดสปินพี่เบิร์ดสปินพี่เบิร์ดโอ้ย โดนด้วยอ่ะ
ยัดหิวตัวเอง เฮ้ยเครื่องไกลเครื่องไกลเครื่องไกลอยู่
อยู่กู ว้ายไม่โดนหรอก อยู่กูแมทเทพเมื่อกี้
จริงจริงจริงกูเห็นอยู่กูกูเห็นออร่ามาอยู่
เฮ้ยแย่แล้ว เหมือนจะโดนนะ ว้าวชีด อยู่กูกลางแมป อยู่ตรงบ้านฟ้า
กูปั่นอยู่ เฮ้ยทิ้งมา
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่บ้านฟ้า
จริงปะเนี่ย
ตึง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 เอาเอาเอาขอละครั้งก็โดดหน้าต่างดีเฮีย รอเฮียเลย
นี่ขนาดเอา perk ปั่นไวมานะ
<laughs> ล้อหลอกไอ้เหี้ย มันทิ้งกูไปแล้วเพื่อน
กูอยู่กูอยู่ข้างหลังมึงอะ หลังขวาหลังด้านขวา
มันไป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 
โอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวกูตำเครื่องให้ เอาไอ้เหี้ยมึงเฟดท้ายแล้วเนี่ยไอ้น็อตเดี๋ยวกูเทนะเดี๋ยวกูเทนะเดี๋ยวกูเทให้
ใช่ก็ใช่อะดิ
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
โอเคกูไม่ได้มองนะกูไม่ได้มองนะ
ห่วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้น้องค่ะโอ้เรียไม่ทันแล้ว
มึงมีสิ่งนั้นเหรอ
ไม่มีเลย
อ้าว แหวนนะ
อืม
หมดแล้วมั้งสีเสาขาว
มันมันหมดแล้ว <coughs> มันเหลือแค่อีกสองรอบ เอาชิบหายละ หิวแตก
เยี่ยไป ทำไมต้องรักเขา ไม่เอาไม่คุยกับลูกเจนุช นุชชอบล้อชื่อพ่อแม่ เราไม่ชอบเจนุช
เอาก็สไลด์หนอนสไลด์หนอนสไลด์หนอน <laughs> อยู่กูอยู่กู ตึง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  เอ้ยมันเอากูสุดมากูสุดเฮียแล้ว
จริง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 
รอบนี้มันบนไม่ได้เพื่อน
เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่โดน
ล็อกโดด เฮ้ยล็อกโดด ชิบหายละ เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่แม่ง เอากูโดดนะ เอาสปินดิ
เฮ้ย ดักปะเนี่ยดักปะเนี่ยดักปะเนี่ย
ดึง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 
นี่ไงไอ้ไอ้ แม่งตีมัวซวยหมดกูรู้อ่ะ